เอ้า มื้อนี้มื้อนี้พาพี่น้องมารับชมบรรยากาศท้องไร่ท้องนาเฮาหลังจากเกี่ยวข้าวแล้วเนาะเป็นอันควายเฮานี่ล่ะพี่น้องอันไร่นาติดกันก็น้ำหลายหลายนี่น้ำก็เป็นบวกเป็นบวกอยู่เดี๋ยวเพิ่นก็ได้กินได้อยู่ดอกนี่แต่ว่าถ้าพอเราเราเมื่อยแล้วเราเราบ่ได้เฮ็ดนาอ่านาปัง จริงๆแล้วเอ่อก็สามารถเฮ็ดนาปังได้เดะเพราะว่าเรามีเรามีอ่าน้ำบาดาลเป็นบ้านนอกดาวน์น้อยแต่ว่าเป็นนอกดาวน์น้อยแต่ว่าก็ใหญ่เติบอยู่พี่น้องเพิ่นเป็นช่างเนาะนั่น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 เพิ่นเป็นช่างเพิ่นก็เฮ็ดได้เนาะก็บ่ต้นทุนบ่แพงคือเราอันนี้ของเรานี่เราซื้อมานี่หกหมื่นกว่านี่นู่นนี่นั่นก็เกือบเจ็ดหมื่นหกหมื่นกว่าๆเดี๋ยวเดี๋ยวเราสิขี่รถไปนำทางไปเบิ่งอันบักหุ่งยายแล้วก็อ่าบักม่วงกำลังเป็นดอกเนาะพี่น้องเนาะไปอันนี้ต้นสะแบงเนาะนี่บรรยากาศอีสานบ้านเฮามันนี่ก็เป็นรีสอร์ทอยู่ใกล้ๆนาสิบหลังพี่น้องนี่เป็นเรียงกันใส่หลายอยู่นี่นี่ก็ต้นคูนเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งสระน้ำแล้วก็ไปส่องเบิ่งเรือนก่อนเด้อเพราะว่าบ่ได้ไปโดนแล้วบ่ได้มาโดนละสิเข้าไปส่องเบิ่งเรือนจักคราวก่อนนั่นเบ้น้อยน่ะนอนอยู่นั่นกำลังดื้อแม่อันแม่เรากำลังเล็มอยู่พุ่นพี่น้องนี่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 แม่เรากำลังเล็มอยู่เนาะนี่อยู่หน้าถนนเนาะแต่พอเรานั่งเบิ่งควายน้อยเพราะว่าเรานอนเฝ้าแล้วยามมันของแล้วก็นอนปล่อยมันนอนเกือกตมพี่น้องเอออีสานบ้านเฮาก็จั่งซี้ล่ะนอนผู้เฒ่านั่งอยู่ห่มไม้เดี๋ยวเฮ็ดขนมเฮ็ดขนมใส่ถุงมาให้สองถุงมื้อเช้านี่เนาะขนมนางเล็ดแล้วก็บักอื้อเพิ่นก็ว่าโอ้ยบ่มีเวลานึ่งว่าซั่นเลยเอากลับคืนไปเดี๋ยวสิอั่นอ๋อดีเนาะใส่ผ้าปิดจมูกมาไงกุ๊บทีบนี่รถแก่ข้าวเข้าไปแล้วทางในเพิ่นเพิ่นจะเป็นนายกเป็นญาติกันนี่ล่ะนายกเพิ่นเป็นอดีตนายกเพิ่นเป็นญาติพี่น้องยายข้าวหอมนี่ล่ะแต่ว่าอ่าเพิ่นเกษียณแล้วเนาะเพิ่นก็เลี้ยงปูเลี้ยงปลานอกปลานิลเนาะเพิ่นก็เอารถไปใส่ปลาใส่ปูไปขายไปเดี๋ยวเราขยับไปหาเถียงนาเราขี่รถไปหาต้นคูนไปเรื่อยๆนี่ล่ะสิเข้ามาเอาข้าวไปเฮ็ดขนมพี่น้องพ่อใหญ่เลาเอามาผิดสอบมันเป็นข้าวกะข้าวเก่าแต่หลายเดือนแล้วหกเจ็ดเดือนแล้วล่ะเป็นสิพอปีแล้วบ่เออมันเหลืองมันบ่เป็นตากินเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปเบิ่งอ่าบรรยากาศใกล้ๆเถียงนามันจะเป็นดอกบักม่วงออกดอกเนาะว่าสิถ่ายบักม่วงออกดอกให้พี่น้องเบิ่งหลายเทื่อแล้วต้นเตี้ยๆเพียงหัวหนึ่งเด้อพี่น้องแต่ว่าดอกขาวจากภาคส่องไปก็เห็นเนาะไปไปขี่รถไปเรื่อยๆก่อนเนาะ เพิ่นเอาอันดินมาถมหลุมแล้วจ้ะนี่ เออได้หลายๆเพิ่นก็เอาก้อนหินมาถมเนาะ รถใหญ่แล่น คันรถใหญ่แล่นสิมันก็ต้อง เอาขี้หินมาถมให้มันเต็มนั่นแหละ เพราะว่า นี่ยายเลาปลูกอ่า ปลูกบักหุ่ง มาจอดรถไว้ร่มนี่ล่ะโอ้บักหุ่งก็ บักหุ่งก็เหลือส่วนหนึ่งอยู่เหลือบ่เบิดดอกแต่ว่าก็เหลือส่วนหนึ่ง ก็อยากก็ได้กินอยู่อ่ะขี้เหล็กกำลังเป็นดอก เราตัดออกจากตอหลายเทื่อแล้วนี่ นี่ก็ต้นบักหุ่งเด้พี่น้อง นี่อยากบ่ได้ก็มาปิดไปตำนี่ก็ เอ้ากระทกโลกตัวนี้ อ้ากระทกโลกเฮา พี่น้องนี่กระทกโลก อยู่นาถ้าพ่อถ้าแม่เรามาอยู่นา เอ่อนี่เห็นบ่เราปลูกดอกไม้งามงามเห็นบ่ ออกดอกแซะงะอยู่ของเรา เออ ดอกบานชื่นดอก อิหยังของเราเราก็ปลูกนี่ป่ากล้วยอันนี้ลูกชายเรามาถมดินไว้ แต่ว่าสุดท้ายก็ เป็นโรงจอดรถเนาะแต่แรกว่าเฮ็ดเป็นโรงจอดรถแต่ว่าสุดท้ายก็ เป็นป่ากล้วยครึ่งหนึ่งแล้วก็ <laughs> เป็นคอกคอกเอ่อคอกฟืนครึ่งหนึ่ง ถ้าพอแล้วดูแล้วก็หั่นไปเรื่อยไปเนาะ นี่โอ้ยใบตองซอยหมดพี่น้องเบิ่ง ยายเลาไปย้ายมาจากบ้านมาปลูก หลุมละต้นละต้นละต้นพู้นเบิ่งใบตองซอยเบิด เอาสิเอาฝุ่นเข้าไปนำจักถุงอยู่ดอก เอาไปใส่ต้นบักฮุ่งเอ่อต้นบัก ม่วงเราซื้อบักม่วงมาปลูก ตอนที่ฝนมันเร่งๆนั่นล่ะปรากฏว่า มันกำลังออกดอก เราสิเอาฝุ่นไปใส่ อัน ต้นบักม่วง อื้อ บรรยากาศดีเด้อพี่น้องอยู่ทุ่งนี่ถ้าพอนี่ เครื่องตัดหญ้าเรา นี่ควายก็เล็มอยู่พู้นล่ะถ้าพอนั่งเลี้ยงควายอยู่ร่มไม้ ร่มขี้เหล็ก <coughs> ทางเข้านา นี่ถ้าแม่เลาไปกลมากลมาจากบ้านมาปลูก ลูกชายมาถมดินไว้ นี่ก็ต้นบักหุ่งน้อยอ้าวก็เป็นตาฮักแท้พี่น้องเบิ่ง นกน้อยอ้านกน้อยนกน้อยไปไปละไปละ ต้นบักหุ่งน้อยตัวนี้อ้าเป็นตาฮักแท้ละ ไปกินหน่วยญ้อนอยู่ตัวนี่ นี่ต้นจำปาจำปาแดงยายเลามักปลูกจำปาแดงเดะ อืม นี่ก็ ต้นมะพร้าวน้ำหอมนี่ ที่เราเอามาปลูกนี่ ที่ที่เพื่อนให้เนาะต้นละร้อยนี่ เอามาปลูกอุ้ยกำลังใหญ่กำลังได้กินหน่วยเด้อพี่น้อง อืม โอ้โห จำปาเอ่อ มันคือใหญ่บ่เท่ากันล่ะตัวนี้คือน้อยๆอยู่ หึมะพร้าวน้ำหอมเรา ต้นนี้คือต้นน้อยๆหนึ่ง ต้นนี้ก็ เอามาพร้อมกันเดะแต่ว่าต้นนั้นใหญ่ล่ะ ต้นละร้อยหมู่เพิ่นเอามาฝากแต่ภาคใต้เนาะ อันนี้ก็เป็น ผักหอมเปรย์นี่หอมเปรย์เดี๋ยวเราสิเด็ด เด็ดไปไว้อยู่ดอกง่าสองง่าไปไว้ซุปบักเขือ ซุปบักเขือ อันนี้เป็น กล้วยอ่าน่าสิเป็นกล้วยไอ้ถ้าลำต้นแบบนี้น่าสิเป็นกล้วย กล้วยกล้วยตีบ กล้วยตีบก็คือ กล้วยเอ่อกล้วยอีอองก็ต่างหากกล้วยตีบก็ต่างหากเนาะ มันสิเป็นมีเม็ดมีหยัง นี่ ก็สิมีนา เพื่อนบ้านแล้วก็นาสร้างอยู่ทางหลังนี่สองหลัง แล้วก็ข้างในเป็นปศุสัตว์เพิ่นก็แยกไปทางพู้นอีกต่างหากอยู่ทางหน้าหน้าถนนเนาะ แล้วก็ หม้องนี้ก็เป็นนาน้าน้องสาวแม่ ก็ขยับเข้าไป ตรงนี้ก็เป็นนาเอ่อหรือบ้านเคิ่งบ้านเนาะ ทุกมื้อนี้เพิ่นเฮ็ดเป็นนานาเคิ่งบ้าน นาเคิ่งบ้านแบบประมาณว่า อยู่บ้านครึ่งครึ่งหนึ่งแล้วก็อยู่นาครึ่งหนึ่งโดยมากก็ มีกิจธุระการงานสำคัญนำวัดนำวาจั่งเข้าบ้าน โดยมากก็จะมาอยู่นาเนาะนี่พี่น้อง โดยมากก็จะอยู่ทุ่งอยู่ท่าอยู่นาไร่อยู่นานี่น้ำหลายหลายนี่จักหน่อยเขาเจ้าก็หว่านข้าว อืมแต่ว่าบางคนก็บ่หว่านว่าบ่คุ้มก็บ่เฮ็ดเนาะส่วนมากก็เป็นผู้เฒ่า ผู้เฒ่าอยู่บ้านเพิ่นก็บ่เฮ็ดถ้ามันบ่คุ้มเพิ่นก็บ่เฮ็ดประมาณว่ามันเมื่อย ถ้าพ่อเลาก็เมื่อย ครัวเลา พู้นน่ะ เตียงหัวนอนขอเอามาใส่เตียงนอนแต่ว่าเอามาเฮ็ดเป็นแนววางพริกชูรส <laughs> โอ้ยราคาหมื่นห้าเอามาใส่เป็นแนวใส่ชูรส เดี๋ยวพาไปเบิ่งดอกอัน ดอกบักม่วงกับกองเฟือง นั่นพี่น้องเห็นบ่ นั่นบักม่วงเป็นดอกเบิดแล้วบักม่วงเป็นดอกเบิดแล้วนั่น นั่นเห็นบ่ เป็นดอกเบิดแล้ว ต้นน้อยๆหนึ่งเด้นั่น ต้นนั้นให้เพียงหัวหนึ่งพี่น้องเนี่ยเอาแค่เก้านาทีก็พอละอันนั้นกองเฟืองยายเนาะกองฟางเฟืองไว้ให้ควายโอ้ยเหม็นอยู่โดนบ่ได้ดอกเหม็นขี้ควาย อ่ะพี่น้องเอาบักม่วงเป็นดอกล่ะ ชมบรรยากาศนั่นนั่นต้นนั้นก็ต้นสะแบงนะพี่น้องนะ เดี๋ยวจักหน่อยก็มีเห็ดเพาะออกเด้นี่แรงๆมานี่ เออย่ำย่ำย่ำเห็ดนะเดี๋ยวก็เห็ดเพาะออกใต้ห่มสะแบงเนาะ เดี๋ยวก็ไปเก็บเห็ดอยู่ใต้ต้นสะแบง อ่ะพี่น้องเอาต้นมะม่วงดอกนี่ล่ะให้เบิ่งงามๆ เป็นดอกย่างไว้